อาจารย์เสว่าหลายคนที่ว่าจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำใส่ be able to กับแ n นเนื่องหว่าทั้งสอน,นี้แปลว่าสามารถเมนะโอเคคำที่หนึ่งเลยเกี่ยวกับ be able to be able to นี้จะใส่ยู่ทุกเท e น,นะการใส่คำานใสได้ทุกเทนว่าจะเป็น past ten ah uh, future ten ละก็ present ten นะซึงจะบอกบ่งบอกถึงความสามารถนะ อ่าตัวอย่างเด้อจะใส่เรื่องอดีตย์นี่นะอาทตท่านค่อยสมัครขับรถนะค่อยสมัครขับรถ I, no, I was able to drive a car I was able to drive a car I was able to drive a car โอเคแล้วถ้าจะบอกเรื่องปัจจุบันปัจจุบันีนก็ปัจจุบันนี่จจนนอยสมัครว่าภาษาอังกฤษตัวอย่าง I am able to speak English. I am able to speak English. นะปัจจุบันและอนาคตอนันเรยจะสมารถะจะสามารถภาษาจีนตัวอย่างว่า I will be able to speak Chinese. Uh, I will be able to speak Chinese. นะโอเคแล้วมาเข้าสู่เกี่ยวกับแคนแคนนี้กับบ่งบอกเทึงความสามารถคือกัอนแต่แคน,นี้จะใช้อยู่สองเทนก็คือปัจจุบันกับอนาคตแต่นะ ฟีเจอร์แทนกับ Present ตอรโอเคปัจจุบันนี้คอยสามารถว่าได้าสาี่ภาษาเตียงว่า uh huh. now I can speak four languages example Chinese Lao English and Thai ตัวอย่าง now I can speak uh, four languages example Chinese Lao English and Thai ฮะเนี huh. 네่ยละบริอนาคตเตียงว,ว,ว,ว่าฮาม,มีนัดมืออื่นนาะว่า,าจะจะไปได้บ่มือนื่นอ่ะเตียงว่า โอเค tomorrow I can't go I can't go tomorrow no I c a n go tomorrow อะไม่อกิดความสมาร์ไปได้ด้า uh, หรือว่าคำาั่สมาร์ทก็ I cannot go tomorrow แต่ยังง่ายๆนะอันนี้เป็นความแตกต่างเกี่ยวกับ,ก,บการใส่ be able to กับ can จะได้การข้รขอขับใจที่ออคำาิพับษมคลิปขออาจาร์รละการสุดท้ายก็กดไลค์กดแชร์กดอีกอย่างกระด้ที่เป็นกำลังใจอาจารย์โอเคขอบคับใจบาย